ครั้งที่เรามาเจอกันนะคะแต่ก็จะมีความรู้การเงินการลงทุนมาฝากทุกคนค่ะ วันนี้ก็เช่นกันค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ฝากกดหัวใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเตได้ทุกช่องทางเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆจากเตนะคะ บางคนก็มองเป็นโอกาส บางคนก็มองเป็นวิกฤตนะคะ แต่สำหรับเตเป็นนักลงทุนก็มองเป็นโอกาสนะคะ กับเรื่องออปชั่นบิตคอยน์มูลค่า 8,100 ล้าน US ดอลลาร์นะคะกำลังจะหมดอายุ ตอนนี้มีออปชั่นคนเขาเล่นเก็งกำไรขาขึ้นของตลาดบิตคอยน์นะคะ จะส่งผลให้หมดในเดือนนี้ก็ราคาจะพุ่งขึ้นไปที่ 70,000 หรือคาดว่าจะปรับฐานลดลงถ้าเกิดไม่มีข่าวดีที่เป็นโอกาสที่ทำให้ตลาดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นภาวะถดถอยของครั้งใหญ่ของรอบที่ 2 ของปี 2024 นะคะ มูลค่า 8,100 ล้านเนี่ยจะเป็นผลการผลักดันให้ขึ้นไปที่ 70,000 US ดอลลาร์ต่อ1เหรียญบิตคอยน์ก็ได้นะคะ เพราะตอนนี้ปัจจุบันราคาบิตคอยน์อยู่ที่ 63,000 นะคะ เกือบ 64,000 รอติดตาม ตอนนี้เขาก็รอดูเศรษฐกิจภาพใหญ่ คนตกงาน มีผลกับตลาดคริปโตอยู่แล้วนะคะ รวมถึงตลาดหุ้นด้วย ตอนนี้ก็เลยมีคนเยอะมากเลยที่รอลุ้นว่ามันจะขาขึ้นหรือขาลง จริงๆในตลาดคริปโตคนที่เข้ามาลงทุนนะคะ รวมถึงตลาดหุ้นหรือตลาดทุนอื่นๆ ก็คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้เงินสด 100% นะคะ มีทั้งเงินกู้ เพราะว่าตอนนี้นะคะธนาคารแห่งชาติจีนนะคะ ก็ประกาศแผนการลดการกู้ยืมและการเติมสภาพคล่องที่เข้ามาสำหรับการลงทุนนะคะ ตอนนี้แผนโปรแกรมลดลงของการปล่อยสภาพคล่องก็คือตอนนี้ตลาดหุ้นจีนมีสภาพคล่องที่เขาปล่อยกู้เข้ามา 113,800 ล้าน US ดอลลาร์นะคะ รวมทั้งซื้อหุ้นคืนและรวมถึงปล่อยสภาพคล่องเข้ามาก็คือปล่อยกู้นั่นแหละค่ะในตลาดการลงทุน ตอนนี้ก็เลยมองเกี่ยวกับเรื่องการแปรปรวนสะท้อนการสนับสนุนสินทรัพย์เสี่ยงของจีนอ้างอิงจากนโยบายการเงินของสหรัฐอเมริกานะคะ ที่มีการปรับลดดอกเบี้ยไปล่าสุดก็คือ 0.5% นะคะที่ผ่านมา รวมถึงการลดดอกเบี้ย คนก็เลยสนใจเข้ามาลงทุนบิตคอยน์นะคะ เป็นเพราะว่าการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางของอเมริกาด้วยนะคะ ก็เลยทำให้คนสนใจสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น รวมถึงตลาดหุ้นด้วยนะคะ เฉพาะบิตคอยน์นะคะมีแนวโน้มราคาสูงขึ้นหลังจากที่มีการลดดอกเบี้ยเลยทันทีนะคะ เมื่อก่อนหน้านี้จะอยู่ที่ราคาประมาณ 56,000 57,000 58,000 พอลดดอกเบี้ยปุ๊บขึ้นเกิน 60,000 เลย S&P 500 คือหุ้นตัวใหญ่ของสหรัฐอเมริกาก็มีการพุ่งขึ้นหลังจากมีการลดดอกเบี้ยนะคะ รวมถึงราคาบ้านของอเมริกาก็พุ่งขึ้น 5.9% ทันทีหลังจากที่มีการลดดอกเบี้ย เพราะว่าจะมีการปล่อยกู้ได้ง่ายขึ้น คนก็จะเข้ามาซื้อบ้านได้ง่ายขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะเป็นข้อมูลตารางออปชันนะคะ ที่มีคนทำสัญญาไว้ที่เป็นแบบกู้เงินเก็งกำไรเนาะออปชันก็คือเป็นการที่กู้เงินมาใช้ในการลงทุน แล้วก็คาดว่าราคาจะเพิ่มขึ้นนะคะ สีเขียวก็คือที่เขาทำไว้ราคาสูงสุดก็คือ 102,000 US ดอลลาร์ต่อ1เหรียญบิตคอยน์เลยนะคะ สีแดงก็คือสัญญาหมดนะคะเนี่ยค่ะที่ไล่มาเลยค่ะ ตอนนี้เขาก็เลยดูเรื่องเศรษฐกิจภาพใหญ่นะคะ ว่าจะเอื้ออำนวยทำให้บิตคอยน์มีราคาขึ้น 70,000 หรือเปล่า แต่ถ้า อัตราการว่างงาน การตกงาน เศรษฐกิจไม่กลับมาหรืออะไรอย่างเงี้ยที่คนกังวลเรื่องภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว ก็อาจจะมีผลทำให้หมดอายุวันที่ 27 ก็คือวันศุกร์นี้นะคะ มีโอกาสร่วงลง ต่ำกว่า 60,000 เป็นไปได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องลุ้นดูเนาะว่าราคามันจะลง เท่าไหร่ เพราะปัจจุบันก็ราคาอยู่ที่ 63,000 กว่าๆนะคะ ตอนนี้คนก็เลยประเมินการเกี่ยวกับ โมเมนตัมขาขึ้นนะคะ ว่าผู้ซื้อออปชันจะวางกลยุทธ์ยังไงที่จะทำให้ไปต่อหรือว่าราคาจะร่วงลงเดี๋ยวเราต้องรอติดตามนะคะ ตอนนี้มีคนซื้อออปชันเป็นออปชัน call นะคะที่เป็นขาขึ้นนะคะอยู่ที่ 4,900 ล้าน US ดอลลาร์นะคะ มีมูลค่าออปชัน out interest นะคะก็คือ 3,200 US ดอลลาร์นะคะ 53%รวมถึงคนก็มองโลกในแง่ดีนะคะ มีโอกาสที่ราคาบิตคอยน์จะพุ่งไปถึง 90,000 เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้แต่ว่าต้องรอดูปัจจัยประกอบเนาะ 55%เนี่ยใช้สิทธิ์ที่จะเลือกออปชันให้มันถึง 70,000 ขึ้นไป 70,000 US ดอลลาร์ต่อหนึ่งเหรียญบิตคอยน์ค่ะ ตอนนี้มูลค่าบัญชีที่เขาเดิมพันไว้ใน 70,000เนี่ยอยู่ที่ มูลค่า 2,220 ล้าน US ดอลลาร์นะคะ จะหมดวันที่ 27 กันยายนนะคะอยู่และออปชัน sell นะคะ ก็คนก็ตั้งไว้ประมาณ 69%อยู่ที่ 56,000 US ดอลลาร์ต่อหนึ่งเหรียญบิตคอยน์ค่ะ ให้มีแนวโน้มหมดอายุและไม่มีมูลค่าเนี่ยบัญชีที่คงค้างอยู่ก็จะเหลือแค่ 1,000 ล้าน US ดอลลาร์ จริงๆ การลงทุนถ้าไม่มีความรู้ถือว่าเสี่ยงนะคะ เพราะว่ามันจะมีคนเข้ามาทำออปชันเล่น block trade future หรือว่าเป็นคนที่เล่นเลเวอเรจเก็งกำไรอะไรเงี้ย คนที่มีความรู้เท่านั้นค่ะ ถึงจะได้กำไรจากตลาดคริปโต แล้วก็ตลาดการลงทุนอื่นๆด้วยนะคะ เพราะว่าทองคำก็มีนะคะเก็งกำไร Gold Future หุ้นก็มีนะคะ แล้วก็ลงทุนกองทุนเองก็มีกองทุนเก็งกำไร ความรู้ปิดความเสี่ยงค่ะสำหรับความรู้วันนี้นะคะ ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์แท็กเพื่อนมาฟังได้นะคะ ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้เตด้วยนะคะ คอมเมนต์คุยกันได้ค่ะ ส่วนใครถ้าอยากจะเรียนรู้สินทรัพย์ของโลกดิจิทัลที่ชื่อว่าคริปโตเคอเรนซีนะคะ แต่มีหนังสือที่เตกับคุณนิสนาแฟนเตเขียนเองนะคะ คนธรรมดารวยได้ด้วยบิตคอยน์และคริปโต 7 ขั้นตอนสู่ความมั่งคั่ง จะสอนคุณตั้งแต่คนที่เริ่มต้นจากศูนย์จนเป็นมือโปร สามารถใช้งานคริปโตเคอเรนซีได้ เพราะมี 1 บทเกี่ยวกับ การเลือกเหรียญคริปโตเพื่อการลงทุน รวมถึงคุณสามารถเอาไปสร้างพอร์ตเกษียณ สามารถเข้าใจคริปโตเคอเรนซีแบบเป็นมือโปร สามารถใช้งานได้ลงทุนได้เลยค่ะสำหรับเล่มนี้ ใครอยากจะเริ่มต้นเติบโตไปกับโลกดิจิทัล สั่งซื้อได้ที่ Line @techni นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษส่งฟรีทั่วไทยนะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศอยากจะสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ก็แอดไลน์ไปได้เลยนะคะ มีซื้อผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็อ่านเป็น PDF ได้เลยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ